สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวคีตภัทร์ ดงแสงค่ะ นักเรียนชั้นม ห้าทับห้า เลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่องประเภทของศาสนาค่ะ ค่ะ ประเภทของศาสนานะคะ แบ่งได้ตามลักษณะหลายประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ แบ่งได้ตามลักษณะเผ่าพันธุ์ค่ะ ลักษณะเผ่าพันธุ์นะคะ มีสามประเภทค่ะ ดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ ลักษณะเผ่าพันธุ์อารยันนะคะ ลักษณะเผ่าพันธุ์อารยันมีสี่ศาสนานะคะ คือ หนึ่ง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู สอง ศาสนาเชน สาม ศาสนาสิกข์ค่ะ สี่ แล้วก็ศาสนาพุทธนะคะ ค่ะ สำหรับกลุ่มที่สองนะคะ คือกลุ่มมองโกค่ะ จะมีทั้งหมดสามศาสนานะคะ คือ หนึ่งค่ะ ศาสนาเต๋า ศาสนาชินโต แล้วก็ศาสนาขงจื๊อค่ะ สามนะคะ คือกลุ่มเซมิติกค่ะ มีสี่ศาสนาด้วยกันนะคะ คือ หนึ่งค่ะ ศาสนาโซโรฮัสเตอร์ แล้วก็ศาสนายิว ศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็แบ่งตามวิวัฒนาการทางศาสนานะคะ มีสองประเภทนะคะ ได้แก่ หนึ่งค่ะ ศาสนาธรรมชาติค่ะ ศาสนาธรรมชาตินะคะ คือศาสนาที่คนในศาสนานะคะ นับถือธรรมชาติค่ะ คิดว่าสิ่งสิ่งลี้ลับนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไปสิงอยู่ในธรรมชาตินะคะ เช่นแม่น้ำภูเขาลำธารต้นไม้หรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเชื่อกันว่าแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้น เขาจึงกราบไหว้บูชา แล้วก็เอาเครื่องเซ่นไปสังเวยนะคะ อย่างเช่นแบบต้นไม้ที่มีผ้าแดงผูกอยู่อะไรเงี้ย เขาก็คิดว่าเป็นต้นโพต้นไทรที่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ และนำไปกราบไหว้บูชา แล้วก็ไปขอพรกันค่ะ สองนะคะ ศาสนาองค์กรค่ะ คือศาสนาที่มีการจัดรูปแบบ มีการควบคุมให้เป็นระบบ แล้วก็และมั่นคงนะคะ มีระบบแล้วก็มีการจัดรูปแบบของตัวเองค่ะ และศาสนาเผ่านะคะ ได้มีการจัดตั้งกฎหรือระเบียบของตัวเองขึ้นมานะคะ โดยการคิดเองร่วมมือกันคิดตั้งกฎ เพื่อให้ศาสนาของตัวเองนะคะ มีความสงบสุขแล้วก็มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ เช่น ศาสนายิว ศาสนาอิสลาม ศาสนาฮินดู และพุทธศาสนา เป็นต้นค่ะ สามนะคะ แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนาค่ะ แบ่งได้สองประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ คือศาสนาเผ่าค่ะ ศาสนาเผ่าคือศาสนาที่มีผู้นับถือศาสนาเฉพาะชาติใดชาติหนึ่งนะคะ เช่น ศาสนาฮินดู นับถือเฉพาะในอินเดียค่ะ ประเภทที่สองนะคะ คือศาสนาที่กระจายอยู่ทั่วโลกค่ะ เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และก็ศาสนาอิสลามนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ศาสนาสากลค่ะ ค่ะ ประเภทที่สี่นะคะ คือการแบ่งตามการนับถือพระเจ้านะคะ แบ่งออกได้สองประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ คือเทวานิยมค่ะ เทวานิยมคือเชื่อว่าเทพเจ้ามีจริงและเทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและสิ่งต่างๆนะคะ เช่น การฟ้าผ่าฟ้าร้องหรือว่าฝนตกสึนามิ มนุษย์ก็เชื่อกันนะคะว่าพระเจ้าเป็นคนทำให้เกิดฟ้าผ่าฟ้าร้อง ฟ้าแลบอะไรแบบนี้นะคะ คนก็ต่างเชื่อกันแพร่หลายในศาสนานะคะ เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนายูดาย และก็ศาสนาโซโรอัสเตอร์ค่ะ ประเภทที่สองนะคะ คืออเทวนิยมค่ะ อเทวนิยมนะคะ หมายถึงคนที่ไม่เชื่อว่าเทพเจ้ามีจริงค่ะ โดยเชื่อว่าสรรพสิ่งและสิ่งต่างๆในโลกนะคะ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติค่ะ โดยมนุษย์จะกำหนดชะตากรรมชีวิตของตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ไปขอพรที่ศาลค่ะ บอกว่าอยากให้ถูกหวย อยากให้รวยๆ แล้วก็การงานดีๆนะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แล้วก็บอกว่าไม่เชื่อนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ที่การที่เราไปขอศาล แล้วจะทำให้การงานดีหรือว่ารวยๆนะคะ ผู้ชายคนนั้นเลยแนะนำผู้หญิงคนนั้นบอกว่าการที่ไปขอศาลแบบนี้อาจจะไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ การที่ทำการที่พยายามด้วยตัวเองอาจจะดีกว่าช่วยเหลือตัวเอง ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เป็นการที่เราได้ทำสิ่งนั้นเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นมากกว่าค่ะ เช่น ศาสนาพุทธและศาสนาเชนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย